อุ้ย เอาไว้แนมกระจกเลย
โอ้ยอย่าไปแนมคักปานนั้น
เอา
ก็ต้องเบิ่งข้างซ้ายแนมสังเกตข้างซ้ายข้างหยังบ่ต้องก้มมาคักปานนี้
จังได โอ้ยเฮ็ดจังไดก็บ่ถึกเฮ็ดจังไดก็บ่ถึก ยามใดสิมา ป่านนี้ว่าสิมาหัดขับรถให้ หัดยามใดก็มีแต่หายมีแต่หายบ่มีสิเป็นนำเขาจักเทื่อดอก
มาแล้วมาแล้ว สามีตา เป็นจังไหน
ยามใดสิหัดให้จักเทื่อรถนี่นี่นี่เอามา
โอ้ยบ่หัดจะได้หัดมื้อนี้สามเดือนล่ะมื้อนี้เป็นแท้ว่ะ
เป็น
เป็น
เออหัดมื้อนี้เป็นแท้ล่ะ
พร้อมแล้วตัว
พร้อมแต่มื้อเช้าพุ่น
เออใจมันคือกูเทื่อกันแล้วกันไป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  มา เสียบกุญแจก่อน
มันเอาออกจังไดบัดนี้มันเอาออกเอาออกจังไดบัดนี้
หัดมื้อนี้ ว่ากดมันก็เด้งขึ้นไปเลยตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้งอีหลีตัวละ
โอ้ ย หัดมานี่สามเดือนล่ะ หางเสียบกุญแจก็ไม่ได้
เสียบแล้วเสียบแล้ว
เสียบแล้วก็ติด
ติด
เอ้า เฮ็ดยังไงบ้านี่ เหยียบคาดที่ละเหยียบคาด เอาเหยียบแล้วก็ปล่อยเหยียบแล้วก็ปล่อยที่เข้าเกียร์ได้บ่
เอา
อุ้ยโดนอะไรนี่สิหันเป็นปีพุ่นบ่ โอ้ย เฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไงเอา เหยียบคาดแล้วก็เข้าเกียร์
นี่
เห็นอยู่บ่เลขเห็นอยู่บ่เลขนี่ เลขนี่อีหนึ่งมันมาทางนี้ เข้าเกียร์เข้าเกียร์ เอา เข้าไว้ไว้ในที่ละเกียร์ โยกเลนอยู่โอ้ย
เอาเขาก็ให้เข้าเกียร์
มันบ่ได้ไปใส่มาใส่จักเทื่อแล้วนี่ ฟ้าวเข้าเกียร์
ก็บอกดีๆแน่
โอ้ยก็บอกดีอยู่มันหลายเทื่อแล้วนี่
เอาค่ะ โอ้ยมิแต่หายมิแต่หาย
พูนพูนเข้าเกียร์แล้วก็แนมทาง แนม อย่าไปแนมคักปานนั้นรถสิลงคลองอย่าไปแนมคักปานนั้น แนมก็แนมจังสี่ซื่อๆนี่จ้องจับพวงมาลัยแน่นๆเบิ่งกระจกข้างนั่นมีรถมาบ่
โอ้แต่สิบ่
โอ้ยไปปอนมันข้อไปนั่นรถเขาสิมาหาเอาล่ะมันสิแล่นลงคลองละพุ่น
ยังอี เว้ย เอาไว้แนมกระจกเลย
โอ้ยอย่าไปแนมคักปานนั้น
เอา
ก็ต้องเบิ่งข้างซ้ายแนมสังเกตข้างซ้ายข้างหยังบ่ต้องก้มมาคักปานนี้
จังได เฮ็ดจังไดก็บ่ถึกเฮ็ดจังไดก็บ่ถึก
ไว้ เอาไม่ไม่จอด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  โอ้ยอย่ารอจอดแห้งปานนี้ติล่ะ เอาปิดปิดปิดติดเครื่องไหมบ้าง ติดเครื่องบ่ต้องยอกจังซี่ดอกมันบ่แม่นติดรถอีแต๊กแต๊กโอ้ยเนาะเป็นบ่เนาะเป็นบ่เนาะ ติดเครื่องแล้วก็เหยียบคลัตช์
มันก็เหยียบอยู่นี่เหยียบอยู่นี่
เหยียบเขานี่ที่ละเกียร์ บ่ฮู้เรื่องแท้
โอ้ยโอ้ยหัวมันมาเด้นี่
โอ้ย เข้าเกียร์เข้าเกียร์
เข้าเกียร์เข้าเกียร์เข้าเกียร์เขาขับมันแล้วมา
เออเออเออ เข้าเกียร์ เข้าเกียร์เข้าเกียร์
มาเก่งเลยนะ มาขับแล้ว
โอ้ย สามเดือนนี่เดือนที่สี่แล้วยังไม่ทันได้อยู่ปีหนึ่งสิเป็นบ่นี่โอ้ยเปลี่ยนคนขับได้แล้ว จังบ่